มา เริ่มใหญ่แล้วเนาะทุกคนเนาะไก่เรา แต่ยังติดแม่อยู่ ใหญ่เป็นสาว ยังสิยังติดแม่อยู่ ห้าโตไก่แม่เบิด กินน้ำ ทักทายสบายดีสุผู้สุคน เพิ่นติดกดน้อยต้อย <laughs> บ่ย้านเด้เพิ่นนี่ หมู่เขานี่ย่างใส่นี่แล่นหนี เพิ่นนี่ไก่ไข่นี่คุ้นที่สุดแล้วเนาะทุกคนเนาะ ถ้าไปเลี้ยงนำทุ่งไร่ทุ่งนานี่บ่เหลือเนาะ บ่เหลือว่าเพิ่นสิบ่รอด ให้หมาเนาะ หมานี่สิ มักเพิ่น ฮะ เพิ่นนี่คุ้นแรงนี่ฮะ โอ้ เบาแรงเลยทุกคน ไก่นี่เริ่มเฒ่าแรงแล้ว อืม สองสี่ห้าเนาะ อันนี้เพิ่นชื่อเปนี่ อยู่ในอยู่ผู้เดียวเพิ่น เปได้ยังบ่พอปีกก็หัก สำหรับไลฟ์นี่เนาะทุกคนเนาะ เราก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนเนาะ ทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ส่วนใหญ่สิเข้าเบิ่งอยู่อันนี้เนาะ เพิ่นสิเบิ่งอยู่สามประเทศเนาะทุกคนเนาะ ที่เราเข้าเบิ่งอยู่อิหยังต่างประเทศเนาะทุกคน ที่เพิ่นยังบึมบั่มบึมบั่มกันอยู่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ฝั่งไทยที่เพิ่นเบิ่งเรา ฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบายทุกคน ซูมนกให้เบิ่ง นกเนาะทุกคนเนาะ